ตอนนี้นะครับพี่ก็รับ เอ เอฟ เค เพชรแมปนี้อยู่นะครับทุกคน สิบสอง ชั่วโมง ห้าสิบ บาทนะครับเข้ามาฝากกันได้นะบอกเลยว่าคุ้มมากคุ้มกว่าเติมแน่นอนทักมาที่แฟนเพจ Bew Pakorn ได้เลยลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปมาแล้วนะครับผมสำหรับร้านลาวาบัคที่มีบริการรับกดเพชรเขียว All Star Tower Defense Rate สิบ และนอกจากนี้ก็ยังมีบริการกด game pass แบบต่างๆอีกในราคาที่ถูกมากๆแล้วก็ยังมีบริการเติม Robux ใน rate ที่ถูกสุดๆไปเลยนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับที่ลาวาบัคลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเลยเอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew Pakorn กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนและในวันนี้เราก็อยู่ใน map Anime Adventure นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ในวันนี้นะครับผมจะมาทำภารกิจก็คือการตามหาตัว mythic นะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมีเออไอ้เจ้าโบลี่นะครับเข้าตู้อยู่ซึ่งตู้ก็จะรีในอีกสิบสองนาทีนี่เองนะครับก็คือถ้าโชคดีผมก็จะได้ตามหามาดาระอีกนะครับขอให้มาดาระเข้าตู้เป็นตู้ต่อไปละกันนะครับซึ่งในวันนี้นะครับพี่ได้ไปทำการเติมลาวาบัคมานะครับผมเติมกับร้านลาวาบัคนั่นเองก็คือพี่เติมมาเนี่ยนะครับตอนนี้เดี๋ยวดู Robux พี่นะครับตอนนี้ Robux เราอยู่ที่ สองหมื่น กว่า Robux นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยไหนๆเราก็จะเปิดแบบแพ็คใหญ่แล้วนะครับเราก็จะเติมเออ shiny hunter ไปเลยนะครับผมเราก็จะเติมแบบว่าให้มันมีโอกาสได้ shiny ไปเลยนะครับทุกคนแล้วก็เราก็จะซื้อน้ำยานะครับผม Ultra Lucky ด้วยนะครับทุกคนนี่นี่จัดมาเลยจัดมาแบบเต็ม max นะครับแล้วก็เออจัดเป็นตัว super lucky ด้วยนะครับทุกคนเออก็คือเสริมโชคเสริมดวงทุกอย่างแล้วนะครับเอาอีเชี่ยคือมันนับเวลาเลยเหรอนี่นะครับช่างแม่งทันอยู่ดีนะครับผมมันนับเวลาแล้วแล้วเราก็จะมาแลกเพชรก่อนครับอันดับแรกตอนนี้พี่ยังไม่ได้แลกเพชรเลยนะครับทุกคนโอ้โหเสียเวลา lucky ไปเลยแต่ว่าไม่เป็นไรครับน่าจะทันอยู่นะแล้วก็แลกมาเลยครับนี่พี่จะแลกมาก่อน สองหมื่น เพชรนะทุกคนแล้วพี่เชื่อว่า สองหมื่น เพชรเนี่ยเราน่าจะเอาอยู่นะครับทุกคนเออเอามาก่อนมาลองดูก่อนแล้วกันนี่ครับยัดไปรัวๆอ่ะเราก็ทำการแลกต่อไปเลยนะครับคลิปนี้เราจะไม่ตัดเยอะนะทุกคนเราจะตัดเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะครับเพราะว่าเราจะเปิดเรื่อยๆนะครับจนกว่าพี่จะเจอโบลี่นะครับทุกคนจัดไปเลยแต่ว่าตอนนี้ก็คือสะสมเพชรเข้ามาในกระเป๋าก่อนนะครับมาแล้ว หมื่น เพชรนะครับตอนนี้เราจะเอาให้มันได้ สองหมื่น เพชรแล้วค่อยว่ากันนะครับทุกคนจัดไปโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็มีอยู่ทั้งหมด สองหมื่น เพชรนะครับเตรียมถล่มหาโบลี่นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าโบลี่มาตอนไหนนะครับทุกคนเอาเป็นว่าลุยกันเลยแล้วกันครับทุกคนจัดไปอย่างรวดเร็วยิ่งยวดปั๊บ โอ้โหอีเชี่ยบูม่ามาเลยครับ บูม่ามาโคตรไวไอ้สัตว์ตัวที่สองแต่ว่าตัวที่เราตามหานั่นก็คือโบลี่ครับเพราะว่าบูม่าเรามีแล้วโอ้โหกาละก็มา เชี่ยมาเถอะโบลี่มาเถอะอย่าให้พี่ต้องเสียตังค์เยอะไอ้น้องลุย เร็วสิโอ้โหได้อืม อ่าตัวสุ่ม passive นะครับผมระดับ mythic แต่กูต้องการโบลี่เฮ้ยไม่ต้องการอย่างอื่น เราต้องการโบลี่ เราต้องตามหาโบลี่ครับทุกคนไปรัวๆที่จะไม่แบบไม่ต้อง skip อะไรเลยนะครับดูแบบสดๆไปเลยทุกคน จัดไปรัวๆอยู่ไหนโบลี่อยู่ไหนนารูโตะบูมาว่าตัวที่สองทุกคนคิดดู เชี่ยดวงเราก็ใช้ได้นะแต่ถ้าตัว legend เป็นตัวอื่นเนี่ยถ้าตัว legend เป็นแบบโจโจ้เออไม่ไม่ดีโอเออจะดีมากเลยแต่ตอนนี้คือยังไม่มีดีโอไงดีโอยังไม่มาเราก็หาโบลี่กันต่อเฮ้ยได้นารูโตะ shiny ว่ะนารูโตะ shiny แม่งเป็นร่างเป็นร่างสี่ดาวใน All Star เออ เอาว่ะไปต่อว่ะไปต่อว่ะว่ะอึบ อึบไอ้เชี่ยอึบ เฮ้ย เกลือเกินปุยมุย ฮัลโหล โอ้โหทุกคน ลุยต่อ อย่างรวดเร็วเพื่อไม่ให้น้องๆเสียเวลาอุตส่าห์เข้าคลิปมาก็ต้องลุยยาวๆลุยไปเลยแบบบ้าคลั่งเพราะว่าเรามีอยู่ทั้งหมด สองหมื่น เพชร สองหมื่น เพชร สองหมื่น เพชร แล้วก็ไอ้เหี้ยเฮ้ยระดับแรงออกบ่อยยังวะ ทุกคนไปแล้วสี่คลิกหรือสี่หรือห้าคลิกวะไม่รู้แหละแต่ว่าไปกันต่อเลยละกัน ลุย ลุยเฮ้ยอิจิโกะ shiny ครับเชี่ยอิจิโกะ shiny แม่งโคตรเท่เลยว่ะ หล่อเท่จะจัดร่างนี้โอเคไปต่อครับโอ้ยอยากเห็นอุซบ shiny บ้างวะ อุซบ shiny มันจะอุ้ย กาอาระ shiny ก็มาแล้วทุกคน สวยจัดไปต่อ ฮึบ เชี่ยโบลี่มันหายากขนาดนั้นเลยวะถามจริง ถามจริงเถอะวะเพื่อน ถามจริงเถอะวะเพื่อน เยี่ย โคตรเศร้าเลยวะทุกคน โอ้โหดูบูมาตัวที่สาม เชี่ย mythic ยังไม่มาเลยทุกคนโอ้โหพอไหมเนี่ย คือกะว่าจะได้โบลี่มาดาระแล้วก็เอออะไรนะอีกตัวหนึ่ง ออไมเออมันจะได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย ถามจริงเหรอวะ ถามจริงเหรอวะลูกพี่โอ้โหยังอีกไปต่อ เพื่อไม่ให้ น้องๆเสียเวลาอือลุย ลุยครับโบมาตัวที่สี่ เหลือจะเชื่อ mythic ยังไม่มาโอ้โหทุกคนช่วยข้าด้วย เกินไปไหมเนี่ยลุยลุยต่อเลยอือ เชื่อเฮ้ยขอเหอะขอสักทีเถอะวะ โอ้โหดูรีพัสสีใหม่อีกแล้ว แต่ตัวที่เราตามหามันยังไม่มาดิทุกคนไปต่อ อือ เปียง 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 เปียงโอ้โห เริ่มท้อแล้วว่ะ ตัวที่ห้า บูมาตัวที่ห้าแต่โบลี่ยังไม่มา มึงอยู่เรื่องเดียวกันจริงวะเนี่ยกูถามจริงเหรอวะ โอ้โหโคตรเศร้าเลยวะทุกคน ชีวิตนี้ทำไมมันช่างน่าเศร้าเหลือเกินเราก็จะเปิดฮะหมดอีกแล้วกี่เพชรแล้ววะเนี่ยหมดไปประมาณ สามพัน เพชรแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ยังไม่มีวี่แววของโบลี่แม้แต่ตัวเดียวโอเคลุยกันต่อครับอือ มาเถอะวะ อือ ตอนนี้คือกาลาแม่งเต็มเป๋าแล้วอะทุกคนจริง กาลาเต็มกระเป๋าเลยแหละตอนนี้ไม่รู้จะอือหืออือหือ มึงหายากจังว่าโบลี่กูเริ่มจะหัวร้อนแล้วนะโบลี่ไปต่อ เปิดแบบบ้าคลั่งแบบบ้าคลั่งจริงๆอือลุย ลุย ลุยไปเลย ลุยโอ้ เริ่มเศร้าแล้ววะ เริ่มเศร้าแล้ววะทุกคน โอ้โห เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาพี่ขอทำภารกิจนะครับผมในการเออเสริมดวงการเสริมดวงของเรานั่นก็คือการวิ่งรอบสนามหนึ่งรอบนะครับพี่ขอวิ่งรอบสนามหนึ่งรอบก่อนทุกคนเราก็เห็นกันแบบเต็มๆกันไปเลยนะครับ บางทีมันอาจจะต้องการแบบว่าการสังเวย หยาดเหงื่อนะครับผมถ้าเราไม่เสียเหงื่อเราอาจจะไม่ได้นะทุกคนเออเดี๋ยวพี่ขอเสียเหงื่อก่อนสักครั้งหนึ่งบางทีกาชาจะบอกว่ามึงไปเออวิ่งรอบมาก่อนรอบนึงเดี๋ยวกูให้อะไรประมาณนี้นะครับจัดไปได้ เราก็วิ่งรอบไปก่อนครับทุกคนตอนนี้เออ ฮึบอ่าฮึอ่าฮึอ่ามาแล้วข้ากลับมาแล้ว ข้ากลับมาที่เดิมแล้วโบลี่เยี่ย กดคลิกผิดที่อีกไอ้เหี้ยเอ้ยอุตส่าห์จะมาเท่ๆปิง ปิง ปิง โอ้โห เกลือเกินปุยบุย ทำไมมันยากมันเย็นอย่างนี้วะการหาโบลี่เนี่ยถามจริงเหรอวะ โอ้โหทุกคน หมดไปประมาณ สี่พัน เพชรแล้วนะมันเกิน สี่พัน เพชรแล้วด้วยตอนเนี้ย จะเข้า ห้าพัน เพชรแล้วเฮ้ยโบลี่ กูถามจริง โบลี่โบลี่อยู่ไหนกูต้องการมึงคนเดียวโอ้โห อิจิโกะชัยนี่ไปต่อ โบลี่ โบลี่ ไปต่อเลย มาแล้วยังยัง ยังอีก ยังอีก โบลี่มันเป็นหน้าตายังโอ้ยตัวที่หก Legendary ตัวที่หกครับผมทุกท่านทุกคนแต่ mythic ยังไม่มาแม้แต่ตัวเดียวครับทุกคนทุกท่านครับไปต่อครับเหลืออีกสามนาทีครับตู้จะรีครับ เราต้องรีบไปครับอืม โอ้โหทุกคนเหลืออีกสองนาทีครึ่งตู้รี เชี่ยแล้ว ตัวละครเต็มแป๊บหนึ่งขอเคลียร์แป๊บโอเคทุกคนเรากลับกันมาต่อนะครับรีบสุ่มเลยเหลือนาทีกว่า ลุยเพื่อโบลี่ปึ๊บยัง <laughs> ยัง ยังอีก โอ้ยเชี่ยเอ้ยโอ้โหตัวที่เจ็ด บูมาตัวที่เจ็ดโบลี่ยังไม่ยอมมาโอ้โหดารุโตะใช้นี่ตัวที่สองที่สามแล้วมั้งเนี่ย ลุยกันต่อ ลุยกันต่อแบบบ้าคลั่งอืมมึงไม่ยอมมาจริงเหรอวะโบลี่มึงจะให้กูหมดเป็นหมื่นเพชรจริงเหรอไอ้โบลี่อือ ลุย มึงอยู่ไหน ออกมาเดี๋ยวนี้ออกมาเดี๋ยวนี้โบลี่ออกมามึงออกมา ไอ้เชี่ยโบลี่อยู่ไหน ทุกคนช่วยด้วยหรือว่านาทีสุดท้ายมันจะมาให้เราเปล่าเนี่ยอย่าบอกนะว่าแม่งจนเอาจนแบบว่าตู้หมดเวลา อย่าบอกว่าจะเป็นอย่างนั้น อย่าบอกว่าจะเป็นอย่างนั้นลุย ไอ้เชี่ยโบลี่มึงไม่ยอมมาจริงเหรอวะ สักทีเถอะวะ สักทีเถอะวะสักทีเถอะวะ อืออือ เร็วเร็ว เร็วเวลาจะไม่พอแล้วไม่มีเวลาแล้วโบลี่ โอ้โหไอ้เชี่ยเอ้ยอันนี้อีกแล้วเร็ว กดต่อเลย นาทีสุดท้ายครับทุกคน นาทีสุดท้ายในการตามหาโบลี่ จะมาไหมจะมาไหมมึงจะมาดีๆไหมกูถามจริงเหอะโบลี่ โอ้โหบูมาตัวที่แปด แล้ว ตู้เออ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 กระเป๋าเต็มกระเป๋าเต็ม กระเป๋าเต็ม ปึ๊บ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  ไม่ทันอ่ะ สุดท้ายครับทุกคนทันไหมมาดูกันเปี้ยง เปี้ยง อันนี้โอกาสสุดท้ายแล้วนะอีกแปดตัวที่เราจะมาลุ้นโบลี่กันครับทุกคนอ่ะมาดูกันปึ๊บ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคกูว่าคงจบแล้วแหละทุกคนบ๊ายบาย เฮ้อ ให้ตายเถอะแล้วตัวต่อไปก็เป็นตัวที่ไม่น่าเปิดเอาซะเลย นะครับผมน่าจะได้พักตับพักไตกันนะครับอันนี้ก็คือหมดช่วงแรกครับทุกคนภารกิจตามหาโบลี่ของเราหมดไปทั้งหมดเอ่อประมาณ เจ็ดพัน เท่าไหร่วะประมาณ เจ็ดพันหกร้อย เพชรนะครับผม ไม่ได้โบลี่นะครับผม นี่ทุกคน แต่ได้บูม่ามาโคตรจะเยอะ ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมโบลี่ไม่ยอมมาทั้งที่บูมาโคตรเยอะครับเดี๋ยวรอดูตู้ต่อไปครับตู้ที่ผมจะเปิดนั่นก็คือจะเป็นอาจจะเป็นมาดาระหรือว่าอาจจะโบลี่รีกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอดูกันทุกคนว่าจะเป็นตู้ไหนนะครับตอนนี้ก็พักก่อนเดี๋ยวกลับมาครับทุกคนแต่ว่าในคลิปก็คงไม่ได้กลับมาไกลหรอกก็คือแบบวึบมาเลยแหละโอเคไปกันโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสองนะครับซึ่งพี่ก็พูดดังไม่ได้เพราะว่าคนที่บ้านนอนแล้วนะครับแล้วก็พูดกันเบาๆละกันนะครับทุกคนแล้วก็มันตู้นี้ครับบินมีมาดาระมาครับทุกคนเราก็จะมาสุ่มมาดาระกันคือบางทีเนี่ยโชคชะตาอาจจะไม่ให้พี่ได้โบลี่นะครับแต่ว่าบางทีมันอาจจะให้พี่ได้มาดาระก็ได้นะครับแล้วก็ที่แน่ๆก็คือโกคูบลูพี่ยังไม่มีนะครับแล้วก็สุ่มไปแล้วกันเพราะว่าเสียเวลา ultra lucky ของเรานะครับทุกคนแล้วก็สุ่มไปเลย ลุยเฮ้ยมีตัวโจโจ้มาอีกแล้วน้องเน น้องเทสโกจัง โหฟิเซอร์มาอีกแล้ววะ ฟิเซอร์เราเยอะมากเลยนะตอนเนี้ยเดี๋ยวพี่ก็คงจะต้องไปเคลียร์กระเป๋านะครับผมโอ้โหแต่โกคูก็มา โกคูมาทั้งร่างธรรมดาแล้วก็ร่าง blue เลยนะครับทุกคนโอเค เราจะลุยกันจนกว่าเราจะเจอมาดาระนะครับทุกคนก็ไม่รู้ว่าจริงๆมันควรจะต้องได้แหละเฮ้ย จริงๆมันต้องมาแหละทุกคนว่าหมื่นกว่าเพชรนะครับมันควรจะต้องมีสักหน่อยหนึ่งนะไม่มีไม่ได้มาดูกันนะครับผมเราจะไม่ย่อท้อให้กับมันนะครับทุกคนเราจะเปิดไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ ลุย แล้วก็ลุยไปเรื่อยๆอือพี่จะไม่ตัดเลยนะอันนี้ก็คือจะแบบ ยาวๆไป นะครับผมอาจจะไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรก็คือตอนนี้พลังงานแม่งใกล้จะหมดแล้วนะครับเพราะว่าใกล้จะถึงเวลานอนแล้วโอ้โหจะการันตี legend อยู่แล้วอ่ะทุกคน mythic ก็ยังไม่ออกแต่จริงมันก็นั่นนะมันก็ปกติเนาะเฮ้ยมาเร็ว มาเร็วมาดาระมาเร็วไอ้เชี่ย ทุกคน มาจนได้ไอ้เชี่ย เฮ้ยเอาว่ะเอาเรื่องจัดบทจะมามาดาระแม่งมาโคตรง่ายเลยครับทุกคนแต่ว่าโบลี่คือเราหมดไปเยอะมากนะครับแต่มาดาระก็คือหมดไปเท่าไหร่วะ จาก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอุ๊ย แล้วตัว shiny มารัวๆโคตรเอามีอีกไหมมีอีกไหมโอเคครับก็มาดาระนะครับมาตอนที่เออเพิ่งเปิดไปสี่โลเองนะใช่ปะเออ เสียไปพันกว่าเพชรครับได้มาดาระแล้วอ่ะทุกคนแต่ว่า เจ็ดพัน กว่าเพชรนะครับไม่ได้โบลี่อันนี้กูก็งงเหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้มันจะการันตี legend นะครับจะได้โกคูบลูซึ่งผมยังไม่มีนะผมก็จะกดอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อให้ผมได้โกคูบลูละกันนะครับทุกคนจัดไปลุย คิวปิง คิวปิง คิวปิงคิวปิงโอ้โหลุย ลุย ยังอีก ยังอีก มายังโอเคครับเรียบร้อยในส่วนของโกคูบลูแล้วก็ได้มาเรียบร้อยอันนี้เป็นตัวสะสมนะทุกคน <laughs> ไม่ใช่ตัวที่อยากได้หรือว่าอะไรหรอกนะครับก็เอามาสะสมไว้นะจัดไปโอเคก็เรียบร้อยนะครับในส่วนของการเปิดตู้มาดาระผมก็หมดไป สองพัน เพชรนะครับแล้วก็รอตู้โบลี่ วนมาอีกครั้งหนึ่งแล้วกันแล้วเดี๋ยวเรามาแก้มือโบลี่กันนะครับคลิปนี้ไม่จบง่ายๆทุกคนคลิปนี้คือสุ่มยาวๆไปเลยให้แบบจุใจไปเลยนะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับก็ข้ามมาอีกหนึ่งวันเลยนะครับจนกว่าโบลี่เนี่ยจะเข้าตู้มานะครับผมรอโคตรนานผมรอมาทั้งวันเลยนะครับวันนี้ก็ไม่มาแล้วสุดท้ายนะครับตอนห้าทุ่มนะครับของวันที่สิบเอ็ดมั้งเนี่ยตอนนี้เออใช่มันก็มาแล้วนะครับเราก็จะมาแก้มือกันต่อนะครับโบลี่ซึ่งเดี๋ยวก่อนอื่นเราจะต้องซื้อเออลัคกี้ก่อนซื้อลัคกี้กลับมาก่อนเพราะว่าลัคกี้เราหมดแล้วนะครับมาสุ่มต่อกันเลยนะครับผมเชื่อว่ารอบนี้น่าจะไม่ยากหรอกมั้งนะครับน่าจะมาไวอยู่ ดูทรงแล้วลุย มันก็คงไม่ยากสักเท่าไหร่หรอกนะก็แค่โบลี่ตัวเดียวอ่อนนะปะลุยกัน ฮึบ อ่ะดึบอุ้ยเอาว่ะ เพิ่งได้ตัวแรกเพราะว่ามันเพิ่งเข้าตู้เพิ่งเห็น โอเคครับโอ้โหได้รัวๆมันชื่ออะไรนะโทโดโรกิเออโทโดโรกิ โอ้ยเชื่อเอ้ยเห็นแสงมิติ นึกว่าได้โบลี่โอ้โห เหลือจะเชื่อว่ะ โคตรเกลืออะไปต่อครับ โบลี่มันจะแพ้เราเอ้ยเราจะแพ้โบลี่จริงๆเหรอ เรามาดูกัน คือจริงๆเมื่อกี้นะครับ ผมเปิดเอออะไรนะเลนโกคุได้ภายในคลิกแรกเลยนะทุกคนนี่โกคูแบล็กก็มาแล้ว คลิกแรกเลยนะทุกคนผมได้เลนโกคุมานะครับแต่ว่าโบลี่มัน เป็นอะไรวะถามจริงเถอะมันเป็นอาถรรพ์หรืออะไรหรือยังไง นะแต่ผมเชื่อว่าเราเหลือเพชรเท่านี้ผมต้องได้มันมาแน่นอนครับทุกคน เราจะไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้จนกว่าเราจะได้โบลี่มานะครับเราจะสุ่มไปเรื่อยๆไม่หรอกไม่ใช่สุ่มเรื่อยๆดิมันต้องมาโดยเร็วสิเฮ้ยจะได้ไม่ต้องเสียเพชรเยอะจะได้เอาเพชรไปเอาออไมด้วย อะไรวะครับเนี่ย มันไม่มาสักทีทุกคน โคตรเศร้ากับโบลี่เลยตอนนี้มันอยู่ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยโบลี่ฮัลโหลเพื่อน เพื่อนอยู่ไหนอะเพื่อน ฮัลโหล นี่มึงไม่มีในตู้จริงมึงมาในตู้จริงเปล่าวะเนี่ย ถามจริงเหรอเป็นตัวอะไรกันวะเนี่ยทุกคน เกินปุยมุ้ย โอ้โหโทโดโรกิมารัวๆครับตอนนี้ รัวๆเลยครับมง เฮ้ย <laughs> โบลี่มันเอาเราอีกแล้วเหรอถ้ารวมๆตอนนี้คือหมื่นเพชรแล้วนะทุกคนไอ้โบลี่ตัวเดียวเนี่ย ตัวอื่นเนี่ยผมได้ไปแล้วนะถ้าเป็นแบบเออถ้าเปิดตู้อื่นผมว่าผมน่าจะโอ้โหตกใจหมด เป็นสีใหม่โกคูแบล็กนั่นเองแบล็กอะไรล่ะโกคูแบล็กเออแบล็กแบล็กออกเสียงให้ถูกไม่ใช่แบล็ก โอ้โหก็ยัง ก็ยังคง ไม่มาอยู่ดีหรือว่าอาจจะมาทีเดียวก็คือเป็น shiny เลยอะไรเงี้ยก็โอเคนะถ้าเสียแบบหลักหมื่นเพชรแล้วได้ shiny มาผมก็โอเค แต่ว่ามันยังไม่มานะสิ โบลี่เอ้ยกูขอร้องละเพื่อน โกคูแบ็กจะเต็มกระเป๋าแล้วมั้งเนี่ยผมดูทรงทุกคน ไปเรื่อยๆไปยาวๆยาวๆแล้วก็เรื่อยๆเรื่อยๆมาเรียงๆนี่ครับ ไม่ยาวสิเฮ้ยพูดผิดอีกแล้ว มันต้องได้สิเฮ้ย มันต้องเอาอีกแล้ว แสงมิติกมาอีกแล้วลูกพี่ครับลูกพี่ครับผมไม่ต้องการผมต้องการโบลี่ครับลูกพี่ เปี้ยง เปี้ยง เปี้ยงกูรอมึงอยู่นะโบลี่ เริ่มจะหมดศรัทธาแล้วอ่ะเริ่มจะแบบ เชี่ยมันจะมีใครที่เกลือเท่าผมไหมวะเอาจริงทุกคนในการหาโบลี่เนี่ยตอนนี้คือน่าจะ เท่าไหร่แล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน เพชรแล้วมั้งอ่ะเดี๋ยวขอเคลียร์กระเป๋าแป๊บนึงครับทุกคนโอเคเราก็เคลียร์กระเป๋าเรียบร้อยนะครับทุกคนคิดดูเอาละกันว่าที่ผมเปิดโบลี่มาเนี่ยคือได้มา ห้าหมื่น กว่าทองแล้วนะครับทุกคนมันก็ยังไม่มาอีกนะตอนเนี้ย โอเคลุยกันต่อครับปึ๊บอือหือโกคูแบ็กบวกวงสอง เปิดมาสวยครับแต่ว่าสวยแค่นี้ไม่พอสวยจริงต้องเป็นโบลี่ โอ้โหทุกคนผมว่านะใครดูมาถึงตรงนี้คอมเมนต์หน่อยสิว่าเกลือที่สุดในสามโลกนะครับผมอยากรู้จริงๆว่าใครดูมาถึงตรงนี้คือใครอดทนดูแบบ สู้ชีวิตมากับผมถึงตรงนี้นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเลยนะเกลือที่สุดในสามโลก จัดไปเชดเค shiny ว่ะมันชื่ออะไรนะจำไม่ได้ โอ้โหโกคูแบ็กมาอีกแล้ว โบลี่มัน มันไปไหนวะทุกคนมันมีอยู่จริงวะเนี่ย เชี่ยเกินไปไหมวะ ประมาณหนึ่งหมื่นห้าพันเพชรแล้วครับตอนนี้ทุกคน โอเค มาสักทีเถอะวะโบลี่สุดจัด กว่าจะได้มันมานะครับทุกคนคือภารกิจวันนี้ก็คือหมดไปทั้งหมดนะครับถ้านับแค่โบลี่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เพชร นะครับทุกคนแล้วก็มาดาระเนี่ยผมหมดไปแค่ สองพัน เพชรเองนะครับทุกคนโอ้โหใน สุดท้ายมันก็มานั่นแหละทุกคนก็ปิดคลิปเลยเพราะว่าปิดคลิปแบบนี้เลยวะ น่าจะปิดคลิปแบบนี้เลยละกันนะครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับหลังจากที่ทุกคนพิมพ์ลงมาว่าเกลือที่สุดในสามโลกแล้วสุดท้ายโบลี่มันก็ยอมมาจนได้นะครับทุกคนในวันนี้นะผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงในส่วนของความเกลือนี้นะครับบอกเลยว่ามันสุดจัดมากๆนะครับทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคนถ้าเกิดมีกาชาตัวหน้าเนี่ยนะครับสมมติว่ามีแบบตัว meta ในอัปเดตหน้าเข้ามาใหม่นะครับถ้าคลิปนี้ไลค์ถึงสัก สี่พัน ไลค์แล้วกัน ถ้าไลค์ถึง สี่พัน ไลค์นะครับ เราจะมาทำอีกแน่นอน เปิดหนักๆแบบนี้อีกแน่นอนนะครับทุกคน โอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอลาไปด้วยความแบบโชคดีไหมอ่ะ ได้มาแล้วแต่มันก็เกลือทุกคนนะ ไปละเจอกัน เย้โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ได้มานะครับโบลี่แบบ อีโว เรียบร้อยนะครับทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้คือสร้อยโบลี่มันลงขายพอดี ผมก็เลยอัพ อีโว นะครับนั่นก็คือเอ่อแจ้งในคลิปนี้เลยแล้วกัน เพราะว่าออกมาแล้วปุ๊บเราก็ อีโว เลยสุดยอดสุดจัดประหลัดบอกไปแล้ว